สวัสดีครับ ตอนนี้เรา อยู่ท่าเรือเขาเอาเจ้าอื่นมาท่าเรืออย่างก่อนครับคุณแม่
อันนี้เขาเรียกว่าทะเลอะไรฝั่งไหนครับแม่
ฝั่งนี้หน้าทอน
เอื้ออาทร
หน้าทอน
หน้า
อ๋อหน้าทอน
อ๋อโอเค
โอเค
ตอนนี้เข้ามาพอร้านคุณแม่แล้วครับ นี่เป็นกับข้าวนี่เป็นกับข้าว
เองด้วยทุกคนให้ตักเองด้วยตักเยอะมาก
โอ้นี่คุณแม่บอกมีน้ำพริกนี่พี่น้อง
โอ้น่ากิน
น่ากินมาก
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้แนะนำ
แต่ว่าผมจะกินนี่ผมเล็งแล้วผมเห็นสิ่งที่ผมอยากกินคืออันนี้นะครับ
แม่อยากกินอะไร
นี่พี่น้อง
ตักเลยตักเลย ผัดสตออร่อยอ่ะ
ผัดสตอ
อร่อยมากกินเลย
อือหือแบบว่า
เดี๋ยวเราตักผัดสตอเราตักผัดสตอพี่กี่ผมก่อนนะแป๊บนึงพี่น้องนี่เขาได้เขาแม่ให้เพื่อนให้เอ้ยแม่ให้เขาตักเองเนาะ
มา อืม
มาตักมาตัก
แม่บอกว่ามีผักด้วยอันนี้เป็นหมูหรือเป็นเนื้อครับแม่
หมู
หมูบ่แม่โอ้
อุ๊ยอร่อยอ่ะถึงอร่อยอ่ะ
โอ้ยน้องนะ เราจะตักอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะไปอีกพี่น้องนี่นี่นี่มาตรงนี้
นี่นี่นี่
หนูนอนด้วยนะ
ขอบคุณ
ครับผม
นี่พี่น้องใส่หมูไปหนึ่งไม้
ไข่หน่อยไหมหรือว่าอะไรกุนเชียง
เชียงหนึ่งอันนะครับกับรายการนี่ใครอ่ะที่เราอยู่ที่หาดมะนาวนะหาดมะนาวจังหวัดอะไรนะอ่าวมะนาวอ่าดมะนาว
มะนาว
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราพักอยู่ที่ชายหาดแบบโอ้โหโลกแบบนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ใครตามมาเลยครับ
ไปเลยครับ
เราจะให้คุณสองคนนะครับ ให้คำนิยามซึ่งกันและกันนะครับสามคำสามคำเท่านั้นนะฮะเริ่มจากเราสัมภาษณ์ก่อนคุณชื่อคุณอะไรครับ
ชอปเปอร์ครับผม
คุณชอปเปอร์นะครับ แล้วนี่คุณอะไรครับ
เจ๋วแมวครับผม
คุณแจ๋วแมวนะฮะอยากจะทราบว่าถ้าคุณชอปเปอร์ให้คำนิยาม 3คำกับคุณแจ๋วแมวนะฮะคุณชอปเปอร์จะให้คำนิยามสำหรับคุณแจ๋วแมวว่าไงครับ
กินนอน
กินนอนลี่คู่นะครับ แล้วคุณแจ๋วแมวล่ะครับ คุณคิดว่าคุณจะให้นิยาม3คำของคุณชอปเปอร์ว่าไงครับ
ชิมแปนซี
แล้วคุณผู้ชมนะครับ คิดว่าคำนิยาม3คำสำหรับผมคือว่าแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดว่าคำนิยาม3คำสำหรับผมเป็นยังไงครับ บอกกันด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายอ๋อนี่ไงเขาเขียนไว้อยู่ชื่อน้องเต็มวง
อ๋อ
อันนี้น้องเต็มวง น้องเต็มวงโตเกียวมิวสิก
แม่งบัดนี้บ่เคยเห็นหน้าเลยเด้อคนนี้
น้องเต็มวงมีซื้อผู้เดียวน้องเต็มวงโตเกียวมิวสิกไหม
คนนี้แหมบ่คุ้นหน้าเลยแหม
แค่คนเดียวกันไหมนี่
เต็มวงบัดดีครับผม
น้องเต็มวงเหรอ โอ้ย
แม่ผู้ใดน่ะสิ
นั่นแหละได้เสื้อไหมบ่นี่
น้องเต็มวงเนี่ยว่ะน้องเต็มวง
นี่บ่
เออ
คือตอนแรกก็เห็นภาพร่วมกับปกติเด้ถ้าเราว่าเบิ่งแดนเซอร์เอา
ผู้ใดบ่มีรูปบ่ได้ขึ้นเด้อมื้อนี้เป็นบ่า
เอาบอกเว้ย
ให้มาฟรี
เอา
บ่มีรูป
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะตี 4แล้วนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่เกาะสมุยเพื่อไปขึ้นเรือตอนประมาณเที่ยงนะครับ ทุกคน โอ้ย ทั้งอยากนอนทั้งหิวข้าวพี่น้องเอ้ย แต่เราก็ต้องสู้นะครับเพราะว่าเพื่อนเขาสอบจนฮอดตี 1เลยเนาะ
แม่นครับ
เขาสอบจนฮอดตี 1แล้วเขาก็เลยว่าเขาว่านอนค่อยเขาไปนอนทั้งรถเอาแม่น
แม่น
แล้วเขาให้ขามเรืออย่านอนแล้วมันสิไหลบ่ตื่นพี่น้องเลยว่า
ไหลจังเลยครับ
เออมันสิไหลบ่สิ
เอาอย่ามาเราหัวแหมเรามากหนาอยู่
เออเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเสียสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ใดเอ่ย เราอยู่ที่อ่าวมะนาวนะครับ
เราอยู่ที่อ่าวมะกรูดมะนาว
มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโอฮิโอถ้ากันนอนเต็มที่เราตื่นมาหนาสดใสแห้งแต่ละคน
บาสฟิลเตอร์ไม่เอาไม่เอา
ผิวดีว่าสั่นแต่ละคน
พี่ซื้อลอตเตอรี่กับน้องหน่อยเนาะ
เอาขายให้เราเนี่ย
อันลอตเตอรี่นะครับผมสำหรับคนพิการนะครับ
มี28 ไหมน้อง มี28
มี82ครับ
ไปซ้อมมันยังเหรอ
มี56ไหม
มี69ไหมครับ
มี6
โอ้คุณอะคุณทัดเจ็บคุณไปใส่แล้วเอา
เอา
เอา
เราคือหายตัว
นู่นนะครับบทยนะครับ อยู่นู่นนะครับพูดไกลๆพุ่นนะพูนนะเราอยู่พุ่นอาร์ตไปไหนอาร์ตอย่าเพิ่งลงน้ำพี่บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งว่ายน้ำอย่าเพิ่งรีบกลับ
เห็นแต่น้องบอกว่าลงไปแล้วจะไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้พี่ละเศร้า
ทำไงดีอ่ะ
ไปตามหาอาร์ตก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่เมืองพลแล้วนะครับ โอ้คุณอะเราสอบร้องเพลงอยู่ผู้เดียวกำลังมากินข้าวนะครับ เห็นร้านอันก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับตำบักหุ่งก็เลยขึ้นอยากมาครับก็เลยแบบเออเลยไปไปครับไปก๋วยจั๊บทรงเครื่องเขามีหมดทุกอย่างเลยนะครับ
ก๋วยแจ๊บก๋วยแจ๊บ
ก๋วยจั๊บนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สินะพี่น้องโอ้นะเราชมความแซ่บกันนะครับ คุณวิทยาคุณกินข้าวไปคุณวิเศษนะครับ เดี๋ยววันนี้อยากจะกินส้มตำสักหน่อยไป
วันนี้พาไปตามติดชีวิตแดนเซอร์ชายของวงโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง น้องแม็กซ์ ศรัณย์แล้วก็ทีมผองเพื่อนค่ะพี่น้อง มีพี่อาร์ตมีชอปเปอร์ มีพี่กีตาร์มีน้องบอลนะคะ แล้วก็น้องแม็กซ์ ศรัญค่ะพี่น้องขำๆสนุกสนุกไปชมบรรยากาศกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องค่ะพี่น้อง น้องมาอยู่ใหม่ในวงโตเกียวมิวสิคแต่ว่าฝีมือนั้นสุดยอด เป็นกำลังใจให้น้องแม็กซ์ ศรัญโตเกียวมิวสิคและผองเพื่อนยาวๆไปนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานปังๆจ้า